ไม่ใช่เราออกไปทำงานนะเราตื่น4 โมงครับเลยมาตากผ้าตอนกลางคืน
พอทราบค่ะ แม่พูดอยู่บอกว่าไม่ได้หาเป็นแบบแม่บ้านมาทำอาหารได้อะไรได้
แม่รักลูกสะใภ้เนาะไม่น่า
แม่พูดอยู่หนูจะอุ่นอาหาร
เมื่อกี้
อะ
บุ๋มทำท่ากระโยกกระเยกตอนจะไปอุ่นอาหารแล้วแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่ไม่ได้แบบหาลูกสะใภ้มาต้องมาเป็นแม่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห วาสนาดีมาก
ก็แม่ก็บอกพ่อเหมือนกันว่าแม่ทำอาหารไม่เป็น
เพิ่งเคย แล้วแม่ก็บอกว่า
แต่แม่เลี้ยงลูกได้ดีนะอะไรเงี้ย
แล้วแม่ก็บอกว่า แม่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันเข้าข้างกันสุด แม่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแบบอุ่นข้าวเนี่ยเดี๋ยวให้หาคนมาทำให้อะไรอย่างเงี้ย บุ๋มทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แล้วบุ๋มทำหน้าไงนะกับพีทบุ๋มทำหน้าไงนะ
วาสนา
จริงๆแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่าคนที่ดูไลฟ์ตอนนั้นอะยังอยู่ในไลฟ์นี้บ้างไหมคือเหมือนแบบเอ็นดูสุดอะตลกมาก แล้วก็ให้บอกทุกคนว่าแบบแม่ให้ของขวัญลูกสะใภ้แล้วนะ
กล่องส้มด้วยอ่ะพี่เห็นน่ะ
เออ
แล้วแม่ก็บอกให้โชว์หน่อย ไหนโชว์ให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อย
ไม่
ประมูลครับประมูล
บุ๋มบอกไม่ให้ใครดู
ซื้อแล้วราคาดีป่ะใช่ราคาในไลฟ์วันนี้ลองไปเลื่อนดูเจ้าอื่นนะราคาเราดีจริงๆคือใคร
เมื่อเช้าแม่ลีโทรมา
ว่า
พูดสุดท้ายว่าจริงๆแม่ก็ไม่ได้อยากให้บุ๋มมีลูกนะแต่ว่าจริงๆอ่ะแม่ก็แก่ละแม่ก็อยากเห็นหลานยายมีได้ละท้องได้ละหนูก็แบบ
อ้าว
ตกลงแม่อยากให้มีหรือไม่อยากให้มีนะ
สรุปว่าเร่งแล้วใช่ไหมเร่งแล้วใช่ไหม
เออ
แปลกๆแม่หนูเป็นคนสุดท้ายเลยที่อยากให้หนูมีลูก
แต่เมื่อกี้พ่อก็คือจะบอกว่า พ่อเกิด ปีงูเล็กแล้วก็เดือนมกราใช่ไหมเราก็แผนบอกว่าผมก็บอกว่าเนี่ยท้องสักมีนาก็จะเกิดวันแบบเดือนเดียวกันปี
อ่า
มกราปีเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
เดียวกัน ใช่แล้วเพราะปีหน้าเป็นปีงูด้วย
อืม
อ่า
พ่อเอ็นดูเลยนะ
ไม่พ่อบอกว่าให้เกิดวันเดียวกับพ่อไปเลยสิ
วันไหนวันไหนมกรา
29
อ๋อ
ทุกคนจะเกิดเลข29กันหมดเลย
เราเลือกได้ค่ะบุ๋ม เราเลือกวันเกิดลูกได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะหนูไปดูหมอก่อนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูหมอก่อน
จัดทีเดียว
เอาขายค่ะพีท
เมื่อกี้เราบอก
อ๋อแม่บอกอีกว่าบุ๋มงานอะท้องก็ไลฟ์ได้หนูก็เลยใจอ๋อทราบค่ะเพราะว่าพี่พีทเขาไลฟ์เป็นหลักเลย
เออ
หนูสอนงานไว้หมดแล้วโยนไว้ให้เรียบร้อย
หนูแค่นั่งสบายๆ
แต่ มันจะไปช่องอื่นไม่ได้ค่ะต้องอยู่ในช่องนี้เพราะหนูต้องได้เงินด้วย
ใครได้ค่าตัวเยอะกว่าคะ
หนูค่ะ
ใครทำงานเยอะกว่าคะ
พีทค่ะ มันจะมาเยอะกว่าได้ยังไงคะมันไม่ถูกต้องค่ะ
ช่องใครคะ
คะ
ช่องใครคะ
ช่องบุ๋มค่ะพี่ปูจัดการให้หนูเลยนะคะ
ได้ค่ะน้องบุ๋ม
เยี่ยมค่ะพี่ปูมีอะไรหนูปกป้องพี่ปูก่อนพี่พีทำมาพี่ปู
ยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลย
เอายืนขายไปหนูมาใหม่
ทุกคน